ถ้าผมมีโอกาสได้เป็นผู้ว่านะถ้าเกิดกกตรับรองเป็นทางการ ผมก็พร้อมจะเป็นผู้ว่าของทุกคนนะ ไม่ว่า ไม่ว่า พวกเราท่านไหนจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมนะครับ ผมก็ต้องรับใช้ทุกคนเหมือนกันเพราะว่าผมถือว่าเราได้เป็นตัวแทนของคนกรุงเทพ นั้นผมว่า อนาคตต่อไปเนี่ย ผมว่าเรามาเดินร่วมกันฮะ เราเห็นต่างกันได้แต่เราอย่าเกลียดกัน เราอย่าทะเลาะกัน สมมติเลือกตั้งเนี่ยเมื่อคืนเราบอกประชาธิปไตยเราผ่านจุดนั้นไปแล้ว ถ้าเกิดถ้าเกิดคนไหนได้สิทธิ์มาดูแลพี่น้องประชาชนก็ต้องดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน กรุงเทพเป็น กรุงเทพเป็น มหานครที่เต็มไปด้วยความหวังมีความสวยงามมีสิ่งที่มีคุณค่ามากมาย แต่ที่ผ่านมามันคงมีเหตุการณ์หลายๆเรื่องอะที่ มันทำให้เพชรเม็ดนี้ไม่ได้รับการเจียระไนอย่างเต็มที่ ผมก็อาสาครับเป็นผู้นำแห่งความหวัง ให้พวกเราทุกคนนะถ้าสุดท้ายแล้วได้นะแล้วก็ ขอให้พวกเราเดินร่วมกันไปครับเดินร่วมกันไปเราเห็นต่างได้ครับ ผมว่าเราเห็นต่างกันได้เรา ในแต่ละเรื่องเราเห็นต่างกันเราอยากจะได้อันนี้แต่เราอย่าเกลียดกันเราอย่าโกรธกันสุดท้ายเราคุยกันด้วยเหตุผล และผมก็จะพร้อมที่เดินไปกับพวกเราทุกคนครับผมเชื่อว่า เราทำกรุงเทพให้เป็นมหานครที่สวยงามที่คนอยู่มีความสุข และก็เป็นมหานครที่ทุกคนเดินไปพร้อมๆกันแล้วก็ทำให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคนได้ด้วยครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับ